ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะ มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยเมื่อคืนนี้นะคะ พี่น้องได้ไปทำการแสดงอยู่ที่ เอ่อข้างห้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ หรือเรียกว่าลาดตะวันนานะคะ พี่น้องไปแสดงอยู่ที่ตะวันนานะคะข้างห้างเดอะมอลล์เดอะมอลล์บางกะปินะคะ โอ้ยบอกเลยว่า จัดหนักจัดเต็มทุกเวทีพี่น้อง อลังการงานสร้างคนนี่บอกเลยว่าอาญะบักคักผมใช้คำว่าอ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 าญะตรงอายาวๆพร้อมพี่น้องบ่แม่นอาญะซื่อๆนะคะ และพร้อมกันนี้ก็คือบอกว่าเป็นการพิสูจน์แล้วล่ะ ว่าการ on tour ในครั้งนี้นะคะ ผู้ใดผู้ใดก็อยากมาเบิงผู้ใดผู้ใดก็อยากเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวทีอันสวยสดงดงามเวทีอันทันสมัยนะคะ ระดับโลก ถือว่าซ้ำกันกับเวทีระดับโลกเวเวทีนักร้องดังระดับโลกประมาณนั้น ผู้ใดก็อยากมาเบิงพี่น้อง มาเบิงแล้วก็สมหวังดังตั้งใจ โอ้ยบนหนีพี่น้อง เอาจนเต้ยล่า สุดๆอีหลีนะคะ on tour รอบนี้ทัวร์กทมรอบนี้สิบห้ามื้อพี่น้องสิบห้าวันนะคะ ในสิบห้ามื้อบอกเลยว่า ที่ผ่านมาแล้วนี่คือเก้ามื้อเต็มอาญะทุกสถานที่ทุกเวทีนะคะ สุดยอดยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงยินดีกับบอสโจยินดีกับอีหลาน้อยนะคะ ส่วนการทำการเมื่อคืนทำการแสดงเมื่อคืนก็บอกว่าสุดๆนะคะ และแน่นอนที่สุดเมื่อคืนนี้นะคะ พี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าวดีๆมานำมาตอนมาฝากเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นวันเกิดของแม่หน่อยนะคะ นั่นก็คือผ่านหกทุ่มแปลว่าวันเกิดของแม่หน่อยนะคะ ก็คือมื้อนี้ล่ะนะคะ คือวันที่สิบธันวาคมนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่หน่อยก็ร่วมแสดงความยินดีกับอีหลาหน่อยก็แล้วกันนะคะ Happy Birthday แม่หน่อยเด้อนะคะ พี่น้องขอให้แม่หน่อยแข็งแรงนะคะ พี่น้อง เออคิดการใดก็ให้สมหวังนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่คือสิ่งดีๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่บอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่ ให้บอกว่าไปทำงาน อะไรยังไงให้ว่าไปเบิดครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่ลูกนะคะ และพร้อมกันนี้ก็คือเพิ่นก็ไปอยู่ไปกินหน้างานเลยพี่น้อง ความเป็นหมอร้องหมอลำเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นลำบากเติบอยู่นะคะแต่แน่นอนถือว่าเป็นเรื่องราวของการสร้างงานสร้างอาชีพเนาะพี่น้องเนาะแต่ยินดีนำแม่หน่อยนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวใด ๆนะคะ เรื่องราวของมาลงมาไล่เอ้ยไล่เอ้ยแม่หน่อยเพิ่นจะไปดูแลด้วยตัวของเพิ่นเองนะคะ นี่ก็ถือว่าสุดๆในความเป็นแม่ศิลปินนะคะ ถือว่าสุดยอดนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมาเว้าสู่กันฟัง แต่แน่นอนที่สุดว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับอีหลาน้อยนะคะก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ตะวันนาของมือนี้นะคะก็คือก่อนหน้านี้ก็คือซอนุชนะคะพี่น้องหรือแม่นะคะแม่แม่นุชนะคะบอสโจซอนุชนี่ก็ซ้ำพ่อซ้ำแม่เพราะว่าเพิ่นรับอีหลาน้อยเป็นลูกบุญธรรมเนาะพี่น้องเนาะ พอเพิ่นคลอดน้องบัดนี้เพิ่นคลอดน้องออกมานะคะพี่น้องเพิ่นคลอดน้องออกมานะคะเพิ่นก็ได้ ส่งเสียงนะคะโทรศัพท์ไปหาแม่นะคะพี่น้องถามข่าวถามข่าวโอ้เป็นตาฮักตาแพงนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งดีๆมาเว้าสู่กันฟังนะคะแล้วไอ้เพิ่นก็ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะว่าเพิ่นได้คลอดน้อง YouTube ออกมาแล้วนะคะพี่น้องไอ้เพิ่นอีกจะลงคลิปให้เบิ่งคอยติดตามเขารับชมกันแล้วกันนะคะในส่วนของอีหลาน้อยก็ทำหน้าที่ของเจ้าของนะคะซุปตาน้อยของเฮานะคะพี่น้องได้มีน้องไส้หลานะคะชื่อว่าชื่อว่าน้อง YouTube หรือน้องพระชระนามบุงษานะคะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะส่วนอีหลาน้อยเองนะคะพี่น้องต่อไปก็สิก้าวย่างต่อไป นั่นก็คือการเป็นดารา นะคะต่อไปก็คือสิไปเป็นดาราภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนะคะพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องค่ายอ้ออีหลาน้อยก็ได้รับบทอีหยังนะคะพี่น้องเร็วๆนี้เฮาสิได้รับรู้เนาะในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ก็คือวันที่สิบแล้วนะคะพี่น้องมื้ออื่นนี่ตัวนะคะท่านใดที่อยากจะมาร่วมเอ่อเอิ้นว่าหยังซ้ำมาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ได้นี่มันว่าภาพยนตร์เรื่องแรกของอีหลาน้อยนะคะอีหลาน้อยสิแสดงบทหยังนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นได้รับบทเด่นบทหลักนะคะเป็นนักแสดงหลักอีกคนหนึ่งนะคะถือว่าอีหลาน้อยเฮาย่างก้าวมาถึงการเป็นดาราแบบสมบูรณ์เด้พี่น้องบาดนี้นะคะในวันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากจะมาเข้าร่วมนะคะเข้าฉากเข้าหยังนำอีหลาน้อยก็มานะคะพี่น้องนี่บอกเลยว่าถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าประมาณนี้นะคะแล้วก็บอกว่าอีหลาน้อยไปทำการแสดงอยู่ไสนี่ก็บอกเลยว่าเต็มที่ ทุกพื้นที่นะคะพี่น้องผู้คนมารับชมบอกเลยว่าเต็มอาญะทุกพื้นที่พร้อมกันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าที่เฮาเว้าสู่กันฟังอยู่ซุมื้อนี้ก็คืออีหลาน้อยเฮาบ่เคยกระแสตกแม้แต่น้อย หาลางคนก็ไปเว้าว่ากระแสตกเออจังซั่นจังซี่มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจนฮอดเต้ยล่าผู้คนยังบอกเลยว่าแน่นเอียด นะคะไปทางภาคกลางนี่บอกเลยว่าได้รับการต้อนรับ ยิ่งใหญ่ บอกว่าแน่นกว่าทุกครั้งทุกคราวด้วยซ้ำนะคะพี่น้องได้รับการการันตีจากลูกค้าจาก เอ่อ เอฟ ซี เยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องบอกเลยว่าเพิ่นม่วนคักนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ อ่าปรากฏการณ์ที่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจในเรื่องราวของหมอลำ ผู้ใดไปไสมาไสจังใดก็บอกเลยว่าจะได้พบพ้อกับหมอลำไม่ได้หมายความว่าเฉพาะวงการหมอลำนี่บ่แม่นเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้บอกว่าเฮ็ดให้โด่งดังกันไปทุกวงนะคะ พี่น้องถือว่าในแต่ละวงนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการผลักดัน เรื่องเล่าวของการผลักดันเฮ็ดให้หมอร้องหมอลำมีชื่อเสียงขึ้นมา ทั่วโลกยอมรับนะคะ พี่น้องโอ้ยบอกเลยว่าสุดยอดนะคะ นี่ล่ะคือซุปตาน้อยนะคะ พี่น้องเอานะมีซุปตาน้อยหญิงแล้วนะคะ พี่น้องซุปตาน้อยเพิ่งเกิดว่าถ้าได้มื่นตาอยู่กับพี่พี่น้องเออว่าถ้าได้เดี๋ยวเห็นว่าได้เห็นหุงเด้เนาะแม่นบ่ล่ะเด็กน้อยเพิ่นบอกว่าสิเห็นหุงประมาณสิบห้ามื้อนะคะ ยังบ่ทันได้เหลียวเห็นหยังเลยตอนนี้นะคะเนาะนั่นก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวของการยินดีต้อนรับสำหรับซุปตาตัวน้อยนะคะส่วนอีหลาน้อยของเฮาก็ยืนหยัดตั้งมั่นนะคะอยู่สู้ไปนำพ่ออยู่สู้ไปครับบอสโจพ่อลูกคู่บุญตลอดไปนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนสำหรับ อ่าศิลปินสุผู้สุคนพร้อมกันนี้ก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแรงนี้ก็สิไปพบพ้อกันอยู่ที่ห้างเย็ดบางพลีนะคะ พี่น้องนะคะ ถนนเทพารักษ์นั่นแหละนะคะ พี่น้องจัดไปนะคะ สมุทรปราการนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เขามารับชมนะคะก็ขอให้อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ท่านใดบ่ทันกดติดตามฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ว่าวันนี้หากว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับเวลาน้อยได้ให้ความกรุณากับทางช่องนะคะเพิ่นได้ฝากช่องกับเอฟเเชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นทั้งสองคนสองท่านนะคะเฮงๆปังๆสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ นี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ